สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้แอดมินก็มีโอกาสเดินทางมาที่จังหวัดบุรีรัมย์อีกแล้วครับนะเลยมาเก็บบรรยากาศยามค่ำ นะครับ ยาม โพเพลนะยามเย็น ในอนุสาวรีย์พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชในรัชกาลที่ 1ครับในพระบรม ราชวงศ์จักรีนั่นเองครับเก็บบรรยากาศรวมทั้งได้มา หมูกระทะนะเนื้อย่าง นะครับเป็นหมูล้วนๆนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามบรรยากาศกันนะครับ นี่คือบรรยากาศครับนะ ช่วงยามเย็นพระอาทิตย์จะตก นะครับ จะ มีแสงพระอาทิตย์กระทบกับ ในส่วนของฉัตร ก็คือฉัตรราชวงศ์จักรีนั่นเองครับ ทำให้ดูแล้วเหลืองอลามทีเดียวครับ นี่เป็นอนุสาวรีย์รัชกาลที่ 1ครับ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนั่นเองครับ ท่านทรงช้าง นะครับ ปกปักรักษาบ้านเมือง จนได้ เป็นประเทศไทยจนทุกวันนี้นั่นเองครับ พระบรม นะครับราชวงศ์จักรีในกรุงรัตนโกสินทร์ดูสิครับฉัตร นะครับ ฉัตรเหลืองอารามสวยงาม เป็นอนุสาวรีย์วงกลมตรงนี้เลยทีเดียวครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ ช่วงนี้ช่วงไปเก็บบรรยากาศกัน นะครับรถก็พอประมาณครับนะ แสงสว่างก็เริ่ม โพเพกันลงมาแล้วครับ อันนี้คือถนนจิระครับนะ อยู่แถวชานเมืองบุรีรัมย์นั่นเองครับ เนี่ยตอนกลางคืนครับตอนที่เรากลับ จาก ทานอาหารกันเสร็จสรรพเรียบร้อยครับนะมีแสงไฟสว่างไสวสวยงามตระการตาเลยทีเดียวครับ อดที่จะเก็บบรรยากาศตรงนี้มาให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันไม่ได้นะครับ เนี่ย ดูสิครับเนี่ยบรรยากาศนี้ไฟ ตรงฉัตรนะครับ ฉัตรนี้ ขาวจะเปลี่ยนสีนะครับนะ ช่วงเย็นๆก็จะเป็นสีทอง ช่วงกลางคืนมาก็จะเป็นสี สว่างขึ้นเลยทีเดียวครับสวยงามตระการตาเดี๋ยวเราจะวนรอบ นะครับนะ วงเวียนของ องค์รัชกาลที่ 1 คือพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชดูสิครับ เป็นฉัตรรอบสวยงามตระการตายามค่ำคืนครับ สวยจริงสวยจังครับ สวยอะไรอย่างนี้ท่านที่ต้องการจะมาดูก็แวะมาได้ที่จังหวัดบุรีรัมย์นี่แหละครับ มีทีมฟุตบอลที่ชื่อดังทีเดียวบุรีรัมย์ยูไนเต็ด นะครับ มีของสวยๆงามๆมีของกินเยอะทีเดียวครับที่จังหวัดบุรีรัมย์แห่งนี้ นะครับเลยอดไม่ได้ที่จะเก็บบรรยากาศ ช่วงวงเวียนรัชกาลที่ 1นะครับนั่นก็คือพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเดี๋ยวเราก็จะเข้าที่พักครับนะ เป็นโรงแรมระดับ 5 ดาว เราเดินขึ้นชั้น 2ครับเลยเก็บบรรยากาศทางเดินขึ้นมานะครับ ดูสิครับสะอาดสะอ้าน งามตา นะครับห้องนี้เดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศภายในห้องให้ดูนะครับว่า น่าพักน่าอยู่น่าอาศัยขนาดไหนนะครับ นี่คือห้องพัก โรงแรมนวสิริเพชรครับ ในจังหวัดบุรีรัมย์ครับนะ นี้จะเป็นเตียงเดียวนะ รวมทั้ง หมอน2ใบครับมีโซฟาแล้วก็มี ที่นั่ง เป็นโรงแรมระดับ สวยทีเดียวครับ5ดาว นวสิริเพชรบุรีรัมย์ครับ มาดูห้องน้ำครับ ห้องน้ำ เนี่ย ดูสิครับนี่คือห้องน้ำ ของโรงแรมนวสิริเพชรครับ มีซิงค์นะมีตรงที่อาบน้ำนะมีฝักบัวแล้วก็ อะไรนะ ปรับ น้ำอุ่นน้ำร้อนครับนะ นี่คือชักโครก นะครับ สวยงามตระการตาทีเดียวครับ ข้างนอกก็จะมีอ่างซิงค์นะสำหรับ ซักบริเวณนู้นก็เป็นที่จอดรถครับเนี่ย ด้านหลังครับนี่ครับ นี่คือบรรยากาศครับในโรงแรมนวสิริเพชร ข้างนอกก็ดูดีครับสวยงามตระการตาครับน่าพักทีเดียวครับ คืนละ ไม่กี่บาทครับไม่ถึง600 บาท ครับ ที่เราได้ราคาพิเศษนั่นเอง มี ลูก นกกระยางคู่ มี ตู้เย็นให้ครับ มีน้ำอยู่2ขวดครับนะถ้าจะมาแช่ วันนี้มีน้ำแข็งให้ไหม อ๋อนี่มีน้ำแข็งถ้าแบบ แช่เบียร์ด้วยครับเนี่ย <laughs> น้ำแข็ง กินสลับเบียร์อร่อยทีเดียวน้ำแข็งน้ำ2ขวดครับ ตู้เสื้อผ้า เนี่ยตู้เสื้อผ้าครับ มีไม้แขวนอยู่4อันครับ แล้วก็มีตู้เซฟด้วยนะ สำหรับใส่ท่านที่มีสร้อยทอง นะครับเพชรเยอะๆอะไรทำนองนั้นนะครับ <laughs> ก็จะมีแก้วกาแฟอยู่2ใบนะครับแล้วก็มีขนม มีเนสกาแฟเอลเซ่ นะครับอันนี้ขนมปัง มอนคิสนะแล้วก็มี กาต้มน้ำแก้ว2ใบครับ บรรยากาศเลยนะ วิไลเกษตร ถ้าไฟกลางคืนนี่ สวยเลย
ครับส้มส้มหมดเลยครับ
ส้ม
กลางคืนดึกๆจะออกเป็นขาว
อ๋อเหรอ เอาได้ไหม เดี๋ยวอย่างนี้กลางคืนเราก็ต้องมีโอกาสนะ
ใช่ครับเดี๋ยว
เดี๋ยวจะพามาดูครับ
ตอนทางกลับ
<laughs> ตรงไปเส้นเลยนั่นแหละ
นี่ครับตอนขากลับที่เราจาก รับประทานอาหารเสร็จสรรพเรียบร้อยครับ ฉัตรเป็นสีขาวเหลือง นะครับ นะสีขาวสวยงามทีเดียวครับนะ ดูสิครับเนี่ย ในรอบอนุสาวรีย์รัชกาลที่1เลยทีเดียวครับเป็นฉัตรนี่คือบรมราชวงศ์จักรีก็คือฉัตร บรมราชวงศ์จักรีในรัชกาลที่1นั่นก็คือ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชครับ หรือที่แอดมินเคยรีวิวสะพานพุทธให้กับเพื่อนๆได้รับ ชมกันนะครับอนุสาวรีย์รัชกาลที่1ก็อยู่บริเวณด้านหน้าสะพานพุทธนั่นแหละครับ ตรงปากคลองตลาด อันนี้เรามาที่บุรีรัมย์เลยมาเก็บฉัตร ที่เป็นสีขาวทองอย่างสวยงามนะครับในยามค่ำคืน ที่บุรีรัมย์นั่นเองครับ นี่ก็แวะมากิน ข้าวเหนียวมะม่วงที่บุรีรัมย์ครับ นี่จะโรยด้วย อะไรล่ะ น้ำกะทิ นะ ให้ชุ่มไปเลยครับนี่จะได้อร่อย นะฮะ ดูสิครับน่ากินมากครับ นี่คือข้าวเหนียวมะม่วงที่บุรีรัมย์ครับ สำหรับข้าวเหนียวมะม่วงนี่ก็มีทั่วประเทศนะครับแต่วันนี้แวะมากินที่บุรีรัมย์มาชิมนะฮะ ชิม ข้าวเหนียวมะม่วงครับนะว่าจะอร่อยขนาดไหนนะ ฮะ อร่อยขนาดไหนเอา สุดยอดครับ ข้าวเหนียวมะม่วงที่บุรีรัมย์ อร่อยมาก นี่ถือว่าเป็น เขาเรียกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ครับ ของประเทศไทยครับข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวมะม่วงเข้าปากเลยทีเดียวครับเนี่ย สุดยอดความอร่อยครับ เก็บบรรยากาศการกิน นะครับข้าวเหนียวมะม่วงที่บุรีรัมย์อร่อยขนาดไหนครับ อร่อยมากครับ วันนี้รีวิว ของข้าวเหนียวมะม่วงที่บุรีรัมย์ครับ น้ำกะทิฉ่ำๆอย่างเงี้ยอร่อยมากครับเชลจะบอกให้ เห็นไหมครับ หมดเกลี้ยงเลยด้วยความอร่อยมากครับนะข้าวเหนียวมะม่วงที่บุรีรัมย์นี่ อร่อยจริงครับ อีกช่วงเย็นก็เลยแวะไปที่ร้านหมูกระทะครับนะ หมูกระทะที่บุรีรัมย์ร้านเนื้อย่างครับนะ อร่อยทีเดียวครับนะมีเนื้อหมูล้วนๆน้ำจิ้มนี่รสเด็ดเลยทีเดียวครับ อันนี้ก็จะเป็นเกี๊ยวนะครับเกี๊ยวกรอบครับนะอร่อยอร่อย มีหมูแผ่น มี อะไรหลายอย่างนะครับ รวมทั้งถ่ายรูปกับทีมงานที่บุรีรัมย์นะครับไว้เป็นที่ระลึกนะครั้งหนึ่งเรามากินหมูกระทะกันที่บุรีรัมย์นั่นเองครับ อร่อยจริงอร่อยจังอะไรอย่างนี้นะครับ
กด Subscribe อย่าลืมกดติดตามวิดีโอดีๆของเรา
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามวิดีโอดีๆของเรานะครับ อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เรานะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ